หนาหรือไม่ครับอ่าตอนนี้เปิดเอาให้นายคนเปิดอ่านายอำเภอคนเปิด
ทีนี้อ่ะผมเปิดนะ อันนี้อันนี้เราถือว่านมหนามหนานะ
นมหนาหนา
แล้วดูเปลือกนะว่าจะหนาไหมนะครับ
ครับ
โอ้ยโอ้ย เอ๊บอ่า เป็นไงครับ
โอ้ย
โอ้โหเปลือกนี่เป็นนิ้วเลยนี่ใช่ไหมฮะ
เป้งเลย ใช่ครับครับแต่ทุเรียนนี่สุกปกตินะสุกแล้วครับ
อ่าถูกแล้วนะครับแต่ว่าเปลือกหนามาก เพราะนั้นเราก็เลยได้ปริมาณเนื้อน้อยลงเพราะว่ามีปริมาณของเปลือกหนา
ใช่ครับ ใช่
ก็คือฐานจะหนาเห็นไหมครับฐานนมหรือฐานหนามนี่หนา
ฐานนมฐานนมครับ ใช่ถึงแม้ถึงแม้จะถึงแม้จะเป็นลูกใหญ่นะนายถ้าฐานนมเนี่ยเล็กบางนะ
ต่อไปครับ แล้วลูก อ่า ก็เล็กก็ก็จะเล็กได้ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมอ่า
เปลือกเปลือกบางใช่เปลือกบางนะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เอา
อ่า ใช่อ่ะที่ดูลูกต่อไปนะครับ
อ้าวเมื่อกี้
อันนี้ฐานนมเล็กลงกว่าเดิมกว่าลูกนี้นะดูเปลือกจะหนามากไหม
เล็กกว่าเดิมใช่ครับ ครับ
ก็ยังหนาอยู่แต่ว่าก็หนาไม่มาก
ยังหนาครับ ครับก็รองลงมานะครับอ่าแค่เล็กอ่าครับครับ
ลองลงมาจากจากลูกลูกที่ที่แรกนะ ก็มีความหนาพอสมควรนะ
ครับ
อันนี้คือฐานนมเนี่ยเห็นไหมหนาเห็นไหมเห็นไหมฐานหนานะ
ใช่ ฐานนมใหญ่ครับ
อ้าว ลูกต่อไปนะครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะแต่ว่าฐานนมเริ่มเล็กลงแล้วนะฮะเห็นไหมอ่านะเปิดดูนะครับอึ๊บโอ้เห็นไหม
ลูกใหญ่ เริ่มเล็กแล้วอ่าเริ่มเล็กครับ ครับ ครับ
อ่ะบางลงแล้ว
เริ่มบางครับอันนี้ก็เริ่มบางลงนะครับครับ
เริ่มบางลงแล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นลูกใหญ่นะอ่า
ครับอ่าคือเป็นลูกห้ากิโลนะครับ
อ่าต่อไป ลูกนี้ก็ใหญ่นะถือว่าใหญ่แต่ว่าฐานนมเล็กมากเลย
ลูกนี้ใหญ่แต่ฐานนมเล็กอ่าฐานนมเล็ก
โอ้เปลือกบางเลยนะครับ นี่ถือว่าเปลือกบาง
บางครับ อยู่ตรงนี้เลย
นะครับอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมครับเปลือกบางมากเลย
อ่าครับ ครับ
หนาไม่ถึงเซนนะครับเนี่ย
ใช่เนี่ย
นะครับให้สังเกตที่ฐานนมอันนี้จะเล็กนะครับเห็นไหมครับดูฐานนมเล็กๆนะ
ครับ ฐานนม เล็กครับ นี่ครับ
ลูกต่อไปนี่ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
นะครับ แล้วก็ฐานนมเล็กด้วย
นมเล็กด้วย
นะครับนี่ฐานนมหรือฐานฐานหนามแหมเรียกเรียกน่าเกลียด
นมหนามนมนมนมหนามนมหนามหรือว่าฐานหนามท่านดูครับ
นมหนาม นะครับเห็นบางเฉียบเลยไหมครับนี่นี่ฮะบางเฉียบเลย
ครับครับ นี่ฮะ บางครับเนี่ย
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นต้องต้องความต้องการของเราแล้วเอาเปลือกบางๆเนื้อเยอะๆอ่าลูกนี้มานี่ลูกเล็กนะ
ครับ ครับ เล็กอีก
แต่เปลือกนิดนิดเดียวนะครับฐานฐานเปลือกนิดเดียว
ครับ
โอ้โหบางมากเลยบางเฉียบเลยเห็นไหมครับเนี่ยดู นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า